สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาเล่าความเชื่อเกี่ยวกับปัญหาสายตา ที่เคยได้ยินมาแล้วก็โดนถามมาบ่อยๆให้ฟัง แล้วเดี๋ยวมาดูว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไง เริ่มที่อันนี้ นอนเล่นโทรศัพท์ทำให้สายตาเอียง ขีดเส้นเบี้ยว ขีดเส้นไม่ตรง สายตาเอียง ประเด็นนี้ขอให้เป็น hot search ของประเทศไทย แต่ความจริงแล้วไม่เกี่ยวกันเลย สายตาเอียงเนี่ยเกิดจากการที่รูปร่างหรือความโค้งเนี่ยของกระจกตาหรือเลนส์ตาเราเนี่ยมันไม่เท่ากันทำให้แสงอะตกที่จอประสาทตาหลายจุดมันเลยทำให้เราเห็นภาพเบลอหรือแบบมีเงาซ้อนๆ เวลามองพวกดวงไฟหลอดไฟตอนกลางคืนแล้วเห็นมันเป็นแบบแตกๆแฉกๆ อันเนี้ยสายตาเอียง สายตายาวจะเจอแค่เฉพาะคนที่สูงอายุ ความจริงแล้วสายตายาวเนี่ยไม่ได้เจอแค่คนสูงอายุ และสายตายาวมีสองชนิด หนึ่ง สายตายาวตั้งแต่กำเนิด คือกระบอกตาเรามันสั้น แสงเลยตกหลังจอประสาทตาเลยทำให้เราเห็นภาพไม่ชัด สอง สายตายาวตามวัย อันนี้จะเจอเฉลี่ยอายุประมาณ สี่สิบ ปีขึ้นไป ซึ่งมันเกิดจากการเสื่อมของกล้ามเนื้อกับเลนตา ต้องแยกความต่างออกจากกันนะ วัยรุ่นเป็นสายตาสั้น ทำไมพออายุมากขึ้นถึงสายตาสั้นหายแล้วกลายเป็นสายตายาวแทน อันนี้อธิบายเกี่ยวข้องกับข้อเมื่อกี้เรื่องสายตายาวตามวัย คือสายตาสั้นตอนที่เราเป็นวัยรุ่นมันเกี่ยวข้องกับกระบอกตา แต่พออายุเรามากขึ้นปุ๊บ เริ่มมีปัญหามองใกล้ที่เป็นสายตายาวตามวัยเพิ่มขึ้นมา ดังนั้นปัญหาเดิมอ่ะไม่ได้หายที่เป็นสายตาสั้น เราแค่มีปัญหาใหม่ที่เป็นสายตายาวตามวัยเพิ่มขึ้นมาเฉยๆ คนที่เป็นตาบอดสีคือมองไม่เห็นสีอะไรเลย มองทุกอย่างเป็นสีดำสีเทา มันไม่ได้ถูก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันขึ้นอยู่กับความรุนแรงด้วย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตาบอดสีมันคือการเห็นสีที่ผิดปกติที่บกพร่องไป เห็นสีรับรู้สีได้ไม่ชัดเจน หรือเพี้ยนไป หรือแยกเฉดสีแต่ละสียาก ส่วนใหญ่คือเป็นกรรมพันธุ์ แต่ก็มีที่เกิดขึ้นภายหลังได้เหมือนกัน ระวังนะ เดี๋ยวใส่คอนแทคเลนส์แล้วตาบอด อันนี้ไม่ผิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คอนแทคเลนส์ไม่น่ากลัวไม่อันตราย ถ้าเราซื้อและใส่อย่างถูกต้อง เลือกซื้อยี่ห้อที่ได้มาตรฐานมีอย.ซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้ รู้จักวิธีใช้ รู้จักวิธีใส่ ถ้ารู้เรื่องพวกนี้ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอะไรอะที่ทำให้ใส่คอนแทคเลนส์แล้วเสี่ยงตาบอด เน้นตัวเป้งๆเลยนะ ใส่นอน อันเนี้ยเสี่ยงติดเชื้อตาบอด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ ซื้ออันที่ไม่มีอย.แล้วก็ไม่ได้รักษาความสะอาดในการใส่ อันเนี้ยก็เสี่ยงเป็นโรคอื่นๆตามมาอีกเยอะนะคะ ดังนั้นอย่าลืมดูแลความปลอดภัยให้ดวงตาตัวเองด้วย คอนแทคเลนส์ไม่อันตราย ยังเหมาะสม แล้วก็สะดวกกับอีกหลายๆคน วันนี้เท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครมีคำถามอะไรเม้นทิ้งไว้ได้เลย